สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวงานด่วนนะคะ งานร้อนๆเลย ลูกค้าจะใช้ของพรุ่งนี้นะคะ สั่งวันนี้ใช้ของพรุ่งนี้ก็เราก็ปั่นงานด่วนให้เลยนะคะ กับจำนวนประมาณ สี่สิบ ตัวนะคะ ที่ลูกค้าสั่งมา เป็นงานพิมพ์ลายนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ มาจาก เอ็น บี ดี ซี นั่นเองค่ะ เป็นทริปไปภูเก็ตนะคะ เกาะพีพี แล้วก็อันนี้คือด้านหลังของตัวเสื้อนะคะ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือด้านหน้าตัวเสื้อนะคะ ดีไซน์ของโลโก้ลูกค้าเป็นคนดีไซน์มาทั้งหมดค่ะ อุปกรณ์เรียบร้อยพร้อมนะคะ งานเสื้อสต็อกพร้อมเรียบร้อย แล้วก็ด้านหลังกล้องไกลๆตรงนู้นนะคะ ก็คืองานขึ้นแบบที่เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เรา confirm กับลูกค้าแล้วนะคะ เราก็จะมาลุยงานแบบเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เสร็จตัวแบบ แล้วก็กำลังจะปั่นงานนะคะ อีก สี่สิบ ตัวเพื่อที่จะให้ทันทริปในพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วยังไง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ไทยเที่ยวไทยเที่ยวให้สนุกนะคะ ขอบคุณค่ะ